ใส่ใจเพิ่มไม่รู้ว่ามันจะรู้หรือเปล่า เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนนะทำไมจึงมารู้
มันมันรู้ขึ้นมาเองสมมติบางทีเดินเดินบางทีมันลืมลืมอยู่นะเดินมาเอารู้ตัวว่ากำลังเดินอยู่
มาเอามารู้เองนั่นแหละกลับว่าเอาตอนนี้ทำไมมารู้
ครับ
มารู้เองนั่นแหละทำไมมารู้ล่ะ กับที่เรา เมื่อกี้เราไม่รู้อ่ะอ้าวแล้วต่อมาทำไมมารู้
ครับ
ความรู้สึกที่มารู้ตรงเนี้ยที่ถามหาอยู่เนี่ย ไม่ใช่อารมณ์อารมณ์มันมีอยู่ตลอดตั้งแต่ตื่นจนหลับตั้งแต่เกิดจนตาย
ครับ
แต่ธรรมชาติที่รู้ตรงเนี้ยความเพียรสติสัมปชัญญะนะมีไหม ถ้าไม่มีตรงนี้มันมีมาหนึ่งเดียว รู้แต่อารมณ์นี้อารมณ์นู้นอารมณ์นั้น แต่ไม่รู้ว่าธรรมชาติที่รู้ ความเพียรสติสัมปชัญญะไม่มี ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะมีแค่หนึ่งเดียว แล้วก็อารมณ์นั้นเปลี่ยนไปโน่นไปนี่ไปนั่นตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ความรู้สึกที่มารู้อะตรงเนี้ยผู้ปฏิบัติต้องมาเรียนรู้ตรงนี้
ครับ
ถามว่าทำไมมารู้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ถามเพื่อไปหาตัวธรรมชาติที่เขารู้นะแต่ไม่ใช่ไปหานะ เพราะว่ารูปเนี่ยมันไม่รู้
ไปสัก
ยืนเดินนั่งนอนมันไม่รู้ แต่ทำไมมีธรรมชาติที่รู้ จะได้ไปหาความรู้สึกตัวได้เจอ อันนี้ถ้าไม่เจอปฏิบัติแบบนี้มันก็ได้แค่หนึ่งเดียวอะดูแต่อารมณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเท่านั้นเอง แต่มันไม่มีความรู้สึกตัวที่มารู้ มันไม่มีมาสองอะ ลองกลับไปดูว่าทำไมเข้ามารู้ตรงนี้ได้ เนี่ยตอนนี้มารู้ไหม
รู้ครับรู้ว่านั่งอยู่รู้ว่าพูดรู้ว่าฟังอยู่ครับ
ทำไมรู้ล่ะ นั่นน่ะที่ทำไมจึงรู้เนี่ยให้กลับไปหาตัวรู้นั่นน่ะ แล้วบอกแล้วว่ารูปเนี่ยมันไม่รู้เรื่องหรอก แต่ธรรมชาติที่รู้ตรงนั้นมันเป็นนามธรรม แล้วรู้ตรงนั้นเป็นสติก็ได้เป็นสัมปชัญญะก็ได้อีก
มันน่าจะเป็นเพราะสติและสัมปชัญญะที่ที่ที่ทำให้รู้ครับ
มันไม่ได้รู้แต่ชื่อ แต่มันต้องมารู้ความรู้สึกตรงนั้น
ครับ
เนี่ย ไอ้ชื่อนี่เราบอกให้รู้เฉยๆแต่เวลาที่มันรู้มันไม่มีชื่อ
ครับ
มันจึงคุยกันลำบากตรงเนี้ยมันมันเป็นใบ้
ครับ มัน มัน มันก็รู้เฉยๆตอนที่สมมุติว่ามันจะรู้มันก็รู้ของมันเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
รู้เฉยๆนะมันรู้ที่ไหนอ่ะรู้ที่อารมณ์หรือรู้อยู่ที่ใจอีกตรงเนี้ยนะเฉยๆตรงนั้นนะ หรือรู้แบบสติสติมันก็รู้เฉยๆเหมือนกันรู้แต่ที่อารมณ์ท่าทาง เนี่ยมันต้องแยกให้ออกไอ้เฉยๆตรงนั้น
ครับผมยังผมยังแยกไม่ได้อันไหนว่าใจรู้นามรู้สติรู้ปัญญารู้ผมยังแยกไม่ได้ครับแนะแนะนำด้วยครับ
ไอ้ที่พูดนี่ไม่ใช่พูดเพื่อให้ไปแยกนะแต่พูดให้รู้ว่าถ้ามีสติอ่ะมันจะระลึกรู้เฉยๆมันไม่รู้เป็นรูปเป็นนามอะไร แต่ถ้ามีสัมปชัญญะหรือปัญญารู้มันก็จะรู้ว่าเป็นรูปอะไรนามอะไร
ครับอย่างที่รู้เนี่ยก็คือรู้รู้สมมติเดินมาก็รู้ว่ารู้ว่าเป็นรูปเดินมาอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วรูปนั่งอย่างเงี้ยครับรู้ครับ
อ่าและไอ้ตัวที่รู้อ่ะ ไอ้ที่เน้นตัวนี้คือตัวที่รู้
ครับ มัน
รู้ตัวนี้คือความเพียรสติสัมปชัญญะ
มันก็รู้ ครับมันก็รู้ตามนั้นนะครับแต่พูดไม่ถูกครับ
ก่อนนั่นนะทีแล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องนะบัญญัติตัวเนี้ย ถ้าสื่อออกมาไม่รู้ไม่รู้หรือไม่ได้มันก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีกนะเพราะบัญญัติตัวเนี้ยมันต้องตรงกับตัวสภาวะ เช่นความรู้สึกตัวในรูปที่เดินหรือรู้สึกตัวในรูปที่นั่งมันจะต้องมาสองอย่าง
ครับ ครับอันนั้นก็ได้ตามนั้นแหละครับ
อ่าแล้วต่อมามันมีรู้แต่อาการท่าทางเฉยๆอ่ะ มันก็ต้องมาเรียนรู้อีกตรงนั้นมันก็รู้แบบสติ ไม่ใช่รู้สึกตัวในรูปที่นั่ง มันจะต่างกันตรงนี้นี่บอกให้รู้ ไม่ใช่ไปหาอะไรมันหรอก มันเหมือนคุยกันคนละภาษานะมันฟังแล้วมันไม่เข้าใจกันเนี่ยแล้วโดยเฉพาะสภาวะมันเป็นปรมัตถ์มันเป็นใบ แต่เวลาสื่อออกมามันเป็นบัญญัติ ตรงนี้มันยากอยู่ แต่ทีนี้ไอ้สภาวะที่เป็นปรมัตถ์ตรงนี้ที่เราจะสื่อออกมาเนี่ยที่เป็นบัญญัติตัวนี้มันต้องตรงกัน เช่นความรู้สึกตัว
ครับ
ที่มารู้รูปที่นั่ง เอาอย่างตอนนี้กำลังทำอะไร เห็นไหมก็มารู้สึกตัวในรูปที่นั่งเนี่ยมันจะมาสองอย่างแบบนี้
อ่า ครับ
แล้วถ้าถ้ามันไม่ไม่รู้สึกตัวล่ะมันก็รู้แต่อาการท่าทางที่นั่ง เนี่ยรู้แบบเฉยๆอ่ะ มันไม่ได้รู้แบบสติสัมปชัญญะ นะ เพราะนั้นต้องสื่อให้เข้าใจความหมายที่ว่ารู้เฉยๆรู้ยังไง รู้เฉยๆแบบมันไม่มีคำพูดไม่มีบัญญัติ หรือรู้เฉยๆแบบสติ ระลึกอยู่แต่ที่กาย เนี่ยมันต้องสภาวะมันต้องชัดเจน
ครับ ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเฉยๆแล้วรู้มีสติอะไรแต่ ที่ที่ขณะนี้คือความรู้แล้ว รู้ตัวมันถี่ขึ้นคือรู้สึกตัวมันถี่ขึ้นทำโน่นทำนี่ทำอะไรทำอะไร ทั้งอารมณ์ทั้งรู้สึกเนี่ยครับ
มันมาสองอย่าง มันมาความรู้สึกตัวแล้วก็มารู้รูปมาสองอย่างนี่ใช่เปล่าล่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้ามันมาอย่างเดียวเคยเห็นไหม
ก็
มารู้
มันมัน
มารู้แต่ กายเฉยๆหรือมารู้ที่ใจเฉยๆ ไม่เคยเห็นก็ไม่รู้อีกแหละ
ครับ ครับอาจจะไม่เคยจะไม่ได้ไม่ได้สังเกตครับไม่ได้รู้
มันมันมันสื่อยาก ถ้าตรงนี้ไม่ได้สังเกตมันก็ไม่รู้ว่าไม่มีการศึกษาเรียนรู้ แต่เท่าที่ฟังแล้วก็โยมเอาสรุปแล้วโยมเข้าใจกันแล้วกันเรื่องความรู้สึกตัวนะ แล้วมันต้องเรียนรู้ต่อไปแล้วถ้าหากว่ามันรู้สึกตัวที่ถูกต้องแล้วมันจะพัฒนาของมันเอง ไม่ใช่รู้อยู่แค่นี้หรอกนะทุกอารมณ์ทุกตวารทุกวิญญาณมันต้องเรียนรู้ได้ และที่ไม่รู้มีบ้างไหม
ที่เผลอๆก็มีครับไอ้ที่ที่ไอ้ที่ไม่รู้คือที่เผลอก็มีสลับกันมี
ก็นั่นน่ะสิ มันต้องเรียนรู้ทั้งที่รู้และไม่รู้
ยังมีมีมากด้วยครับ ครับ
ไอ้ที่เผลอแล้วพอกลับมาแล้วก็มารู้อะไร
แล้วก็รู้ครับ
กลับมาเนี่ยมารู้อะไรหรือไปต่ออีก ได้เรียนรู้ไหม
ครับกลับมาก็รู้ในรูปที่กำลังเป็นอยู่เช่นยืนหรือเดินหรือนั่งก็รู้รู้ตามนั้นรู้ในในปัจจุบันนะครับ
อ้าวไอ้ตอนเนี้ยมามารู้ที่ ปัจจุบันตรงนั้นนะมารู้แบบสติหรือมารู้แบบสัมปชัญญะอีกมารู้แต่อาการท่าทางเฉยๆหรือรู้อยู่ที่ใจเฉยๆหรือมารู้สึกตัว
ครับ
อันนี้อันนี้ต้องไปเรียนรู้เองนะไม่ใช่เอาแค่รู้เฉยๆนะ
ผมว่ามันมันก็รู้สึกตัวครับ ครับ
รู้เฉยๆบางทีมันไม่รู้ว่ารู้ที่ไหน รู้ที่ใจก็ได้เฉยๆ รู้อยู่ที่อาการท่าทางก็ได้มันเฉยๆเหมือนกัน หรือรู้แบบความรู้สึกตัว มันไม่มีคำพูดอะไรมันก็เฉยๆเหมือนกัน เพราะนั้นมันต้องสื่อให้รู้ตรงกับสภาวะมัน ถ้าไม่นั้นมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะพูดง่ายๆนะ
คือผมก็ไม่รู้รู้อะไรมากแต่ ที่มาอยู่ยิ่งหลายวันคล้ายๆมันมันถี่ขึ้นมัน ความรู้สึกตัวที่มันรู้ตัวเนี่ยมันคล้ายๆมันมันมันถี่กว่าเมื่อก่อนครับ เริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นครับแค่นี้ครับ
เอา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 เท่าที่โยมเข้าใจก็แล้วกัน
ครับ
แต่อาตมายังยังไม่ชัดเจนอ่ะนะ
ครับครับ
เดี๋ยวถ้าไปเจอแล้วไปเห็นไอ้ที่มันที่อาตมาบอกไปแล้วว่าว่ามันรู้ได้หลายอย่าง เฉยๆตรงเนี้ย ไม่รู้ท่าน ภาคท่านกบจะพอรู้บ้างไหม ลองลองลองสื่อดูว่าจะรู้ไหม นะ
ครับ ผมผม
เอาเอาตั้งแต่ท่านเริ่มที่ท่านเคยปฏิบัติมาก็ได้ครับเล่าเล่าสู่กันฟังดูก่อนว่าท่านไปปฏิบัติแบบไหนยังไงมา
ก็ผมปฏิบัติแบบนั่งภาวนาพุทโธครับ
อืม
แล้วพอไปนานๆเข้ามันมีความเหมือนมันมีกดอารมณ์ เวลาโมโหก็โมโหแรง ทำอะไรมันรุนแรง
อ่า อันนั้นเป็นผลของการที่ควบคุมบังคับกดข่ม
ใช่ ครับผมเหมือนบังคับเขามากๆให้ดูลมหายใจบังคับเขาทุกอย่าง
อ่า
ตอนหลังก็เลยมาหยุด หยุดพอมันไปไปประสบเหตุคือมันมีวันหนึ่ง เด็กเขาเข้ามาเล่นกับเราเล่นรุนแรงแล้วเราไปไปใช้อารมณ์รุนแรงกับเขา
อ่า
แต่มันมีสติมันมีความรู้สึกว่ามันหยุดมันไม่รู้อะไรมาให้เราหยุดไม่ให้ให้ทำต่อกับเด็กคนนั้นน่ะนั่นแหละนั้นผมก็เลิกภาวนาพุทโธเลยก็เลยกลับมาดู
อ๋อถ้าจะ
มาดูมาดูกายอย่างเดียว
ว่าไปแล้วไอ้ตัวที่ไปบริกรรม พุทโธนั่นแหละคือเราไปกดข่มไปควบคุมบังคับเอาไว้
ครับ
แล้วพอเราเลิกแบบนั้น เลิกปฏิบัติพุทโธกดข่มตัวนั้นมันก็เลย โทสะหรือโลภะราคะมันก็จะขึ้นมาเป็นกำลังสองกำลังสาม
ครับ
โกรธก็โกรธรุนแรงกว่าเมื่อก่อน
ครับ แล้วมัน
แล้วก็หงุดหงิดง่าย
ครับแล้วออกมาออกมาแบบน่ากลัวมากออกมันออกมาแบบเต็มไปหมดเลย
แล้วราคะเวลาเกิดก็เกิดรุนแรงกว่าเก่าอีกนะเนี่ย
ใช่ครับใช่
เพราะว่าเราไปกดข่มมันไว้พอเลิกกดข่มมันก็จะแรงมากขึ้น
ครับ ครับ
เอาต่อมาก็เลิกทำแบบนั้น
ก็มาดูแต่แค่ลมไม่ไม่ไม่เอาคำภาวนาแล้ว ตัดคำภาวนาออกไปอาศัยดูแต่ลมแล้วก็มาเริ่มดูความรู้สึกตัว ตามที่อ่านในหนังสือในสติปัฏฐานสี่ก็ดูรู้สึกตัวนั่งก็รู้เดินก็รู้เขาปฏิบัติอย่างนี้ทำแบบนี้ต่อ
ตรงนี้เกิดจากการอ่านหนังสือแล้วก็เข้าใจแล้วก็เอามาทำ
ครับ
ตรงนี้เวลามีปัญหาตรงนี้เรามีใครหนังสือมันแก้ให้ได้ไหม
ก็
ช่วยไหม
ก็งงๆครับ
นั่นน่ะสิมันไม่มีครูบาอาจารย์ช่วยตรงนี้นะมันทำให้ ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเอาหนังสือมาเป็น บทเรียนมาปฏิบัติอะเวลามีปัญหาต่างๆนะหนังสือมันแก้เราไม่ได้
ครับ
ไม่มีครูบาอาจารย์ที่เข้าใจ
ครับ ตอนหลังก็เลยมาเจอที่นี่เมื่อสี่ครั้งที่แล้ว
นะ
เจอท่านอาจารย์
อ่าตอนนี้มานี่ก็เปลี่ยนใหม่
เขามาเจอพระอาจารย์บุญมีก็ทำตามที่ที่เคยทำท่านก็เลย ตอนหลังก็บอกให้นั่งเฉยๆผมก็ลองนั่งเฉยๆดูดูท้องฟ้าดูต้นไม้ไป มันก็จะมีสักพักมันก็จะมีความรู้สึกได้ยินนู่นได้ยินนี่ แล้วสักพักก็รู้สึกว่ามันร้อนมันเย็นมันทีลมมันพัดเออมันก็ตัวเย็นสักพักก็ได้ยินเสียงนกร้องมันก็ไปเรื่อยๆของมันก็อย่างเงี้ยอาจารย์บอกก็อยู่มันอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องไปอะไรมัน
อ่าเดี๋ยวผมเสริมนิดนะไอ้ตัวที่ว่าให้เฉยๆตรงเนี้ยคือเลิกทำอย่างที่เคยทำอย่างที่ว่าไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ครับ
นั่นแหละเลิกแบบนั้นคืออยู่เฉยๆเลิกทำแบบที่เคยทำมาแล้วอยู่เฉยๆยังไงเพราะว่าจิตอ่ะมันไม่เคยหยุดนิ่ง
นั่ง ครับ
มันต้องมาเรียนรู้กับธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติที่มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ครับครับ
นั่นแหละมาเรียนรู้กับธรรมชาติตรงนี้
ครับ
เรียกว่าให้ธรรมชาติเป็นครูแล้วก็เรียนรู้กับเขาตรงนี้ฮะเอาต่อมาก็มาเรียนรู้กับธรรมชาติ
ครับ ครับ
มาอยู่ได้กี่วันได้ทีแรก
ครั้งแรกมาห้าคอร์สจะห้าวัน
ห้าวันอ่า
ประมาณทั้งหมดสามครั้ง มันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นคือว่ามัน
อ๋อ
มันไม่มัน พอมันคิดอะไรแล้วมันก็ไม่ค่อยไปแต่ก่อนคิดอะไรแล้วมันชอบไปจมอยู่กับความคิดตรงนั้น
อ่าเช่นยังไงฮะจมตัวนั้น
ก็คืออย่างเรื่องไม่ดีเงี้ยอย่าง
อ่า
ทะเลาะกับ
ไอ้เรื่องเก่าเล่าใหม่
อ่าอย่างสมมติทะเลาะกับพระที่วัดมาก็ไปจมอยู่ตรงนั้นนะมันนั่งคิดนอนคิดอยู่อย่างนั้นนะแต่ตอนหลังๆมันคล้ายๆแบบมันคิดแป๊บนึงมันก็ตัดเข้ามาหาตัวเองเฮ้ยลมพัดเย็นลมพัดเย็นไอ้เสียงรถ
อ่า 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 อาจจะเทียบเคียงให้เห็นไอ้ที่คิดนึกปรุงแต่งนั่นมันเป็นบัญญัติ
ครับ
แต่พอมารู้ตัวมันเป็นปรมัตถ์ มันไม่มีคำพูดบัญญัติอะไร
ครับ ครับ
มันก็เลยหยุดคิดปรุงแต่งตัวนั้นไป
ครับมันก็มาอยู่กับร่างกายสัมผัสอะไรตรงไหนได้ยินหรือว่าเห็นหรือว่า
อ่ามันก็มา
ลมพัดนั่นตัวเย็น
รับรู้กับธรรมชาติรอบรอบตัวตรงนี้
ครับครับ ครับมันจะกลับมาดูตรงนี้แต่ก่อนมันคือมันก็จมอยู่ตรงนั้นอะไอ้ความคิดนั้นแล้วก็
เอ่อจริงๆแล้วไอ้ที่ว่าจมหรือว่าคิดนึกปรุงแต่งตัวเนี้ยจำนวนอภิธรรมเขาเรียกว่าวิถีจิตวน คิดเรื่องเก่าเล่าใหม่
ครับ ครับ
นะตรงนี้พอเรามาอยู่กับปัจจุบันรู้ รู้รู้ตัวปัจจุบันตรงนี้บ่อยๆขึ้นไอ้การคิดนึกปรุงแต่งเขาก็หยุดไปเอง
ครับ
ก็ก็มาเรียนรู้กับธรรมชาติที่เขาไม่ต้องมีคำพูดอะไร
ครับ
แล้วพอเวลามาปฏิบัติแบบเนี้ย สติปัฏฐานเนี่ยหมวดอิริยาบถเนี่ยยืนเดินนั่งนอนเนี่ย หรืออิริยาบถย่อยทุกต่างๆพวกนี้มันมี คำพูดอะไรตามมาไหม
คำพูด
มันมีเหมือนที่เคยปฏิบัติแบบพุทโธอะไรงั้นไหมมีคำพูดแบบนั้นไหม
ไม่ครับมันมีแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่า
ไม่มี
เอะใจว่าเอ้ยเรารู้ได้ไงว่าตรงนี้รู้ได้ไงตรงนี้
อ่าและคิดนึกปรุงแต่งมีคำพูดไหม มี
มันบางครั้งมันก็มีบางครั้งไม่ได้สติมันก็ไม่มี
ไม่คิดนึกปรุงแต่งเนี่ยมันมีคำพูดดิ
หรอครับ
แต่ทีนี้จะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นแหละ
นะครับ
อย่างเวลาจะพูดเนี่ยมันก็มีการคิดนึกปรุงแต่งด้วยนะ
ครับ
หรือว่าฟังแล้วเนี่ยบางทีมันก็มีด้วยหรือไม่มี ก็ก็ได้นะ
ครับ แล้วช่วงหลังๆก็จะตอนนี้ก็จะมีอาการน้อยใจ มันก็
เข้าใจเข้าใจมันมีสองอย่างนะเข้าใจผิดกับเข้าใจถูกไง
ครับมันน้อยใจ
แต่มันต้องได้จากวางให้เข้าใจถูกก่อน
ครับ
เรียกว่าปาราโตโคตะเนี่ยได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตรก่อน
ครับ
แล้วก็ไปเรียนรู้กับ สภาวะของจริงเขาอะ
ครับ
ตามอารมณ์หกทวารหกวิญญาณหกนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้ธรรมชาติของเขาอะมันเป็นใบ้ เคยดูหนังใบ้ไหมนี่
ครับ
ที่ผมเคยพูดบ่อยๆของจริงอะมันนิ่งเป็นใบ้ แต่ที่พูดได้บอกได้เนี่ยไม่ใช่ของจริง ใช่ไหมฮะทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสภาวะมันเป็นปรมัตถ์มันเป็นใบ้
ครับ
เหมือนดูหนังใบ้ แต่ถ้าเราไปกำกับการแสดงไปบอกไปพูดมันก็อีกเรื่องหนึ่งแหละไม่ใช่ดูหนังใบ้แล้วหรือไม่ได้ดูละครแล้ว เพราะละครขันธ์ห้ามเป็นใบ้ แต่ว่าเราไปพูดไปบอกมันไปกำกับการแสดงมันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะไม่ได้ดูไม่ได้ดูละครขันธ์ห้าแล้ว
อืม
นะ
คำคำว่าที่พูดว่าเราไปพูดกับอะไรก็เหมือนสมมติเราคิดอย่างนี้อยู่แล้วเราก็ไปบอกมันต้องเป็นอย่างนี้แก้ไขอะไรอย่างนี้นั่นแหละคือการเข้าไป
นั่นแหละคือการคิดนึกปรุงแต่ง
อ๋อครับครับ
แต่พอเรามารู้เนื้อรู้ตัว
ครับ
มันก็หยุดคิดนึกปรุงแต่งไง
อ๋อครับครับ
เช่นเวลายืนเดินนั่งนอนก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวตรงนั้นมันไม่มีคำพูดอะไร
แล้วบางมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อครั้งครั้งที่สามที่มาอยู่พระอาจารย์มีมันมีอาการว่า มันเห็นมันหายไปอ่ะบางทีมันก็
อะไรหาย
ไอ้ไอ้ความคิดนั้นนะแล้วมันจำไม่ได้แล้วว่าเมื่อกี้เราคิดอะไรอยู่มันก็กลับมามันกลับมาอยู่
อ๋อเวลามารู้เนื้อรู้ตัวไอ้คิดนึกมันก็หมดไปเองนั่นแหละ
อ่าอ่าใช่ มันก็จำไม่ได้แล้วว่าเคยคิดอะไรไว้
มันไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
มันแต่ก่อนมันยังมันยังพอจำได้หรือนี่มันไม่ค่อยจำแล้ว
ใช่เมื่อก่อนที่มันจำได้เพราะว่ามันคิดนึกปรุงแต่งแต่จน แบบว่าวิถีจิตวนอยู่เรื่องเก่าเล่าใหม่นั่นแหละ
อ๋อครับ
มันถึงให้ทำให้จำได้
ครับ
แต่ตอนนี้มันไม่ได้วนแบบนั้นไง
ครับ
ไม่ได้คิดวนแบบนั้นแล้วก็มันก็มารู้เนื้อรู้ตัว และบัญญัติกับปรมัตถ์มันต่างกัน
อืม ครับครับ
ปรมัตถ์มันไม่มีชื่ออะไรหรอกแต่บัญญัติมันมีชื่อมีเรื่องราว ใช่ไหมอันดับแรกคือให้รู้นึกกับรู้สึกก่อน
ครับ
นึกอ่ะมันเป็นคำพูดบริกรรมอยู่ในใจเช่นบริกรรมว่าไงอ่ะที่บริกรรมว่าพุทโธมันเป็นคำพูดเป็นบัญญัติ หรือว่าจะมาดูรูปยืนเดินนั่งนอนมีคำพูดไหม
อืม ไม่มี
เนี่ยก็เรียนรู้อีกแต่ตัวสภาวะน่ะมันไม่มีคำพูดหรอก แต่เวลาคุยกันเนี่ยมันมีสื่อต้องรู้ต้องให้รู้ว่ารูปมันมีหลายรูป อย่างเช่น ความรู้สึกตัวก็เหมือนกัน มันไม่มีชื่อ แต่ภาวะมันเป็นปรมัตถ์ก็คือความเพียรสติสัมปชัญญะ แต่พอเวลา จะเอามาสื่อมาให้ตรงกับสภาวะมันต้องใช้บัญญัติหมายนั้นมันไม่รู้ว่าเป็นสติหรือเป็นสัมปชัญญะ
อ๋อครับ
แล้วก็รูปมีหลายรูปรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอน เนี่ยมันต้องสื่อให้ตรงกับตัวสภาวะเขา แล้วบางทีอ่ะ มันไม่ได้รู้ตรงกับไอ้สภาวะที่มันเป็นเช่นรูปนั่งอย่างเงี้ย เอาอย่างเช่นรูปนั่งพอรู้สึกตัวในรูปที่นั่งเนี่ยท่านลองลองลองรู้สึกตัวในรูปที่นั่งว่าเป็นยังไง
ก็จะ